จุงกระแดนแซ่บยุมาพี่น้องมากินโปรกัน นี่ไงโปร โปรตีน อือฮะหมดขึ้นแล้ว จะได้กินดีไหมเนี่ย มดแตกสวดๆเลยพี่น้องเอ๋ย มันเยิ้มเลยผัดกะเพรา On the rock อืม มันไม่ใช่มดแดงนะ ถ้ามดแดงมันก็จะกินอร่อย นี่แนวเสริมโปร แนวเสริมโปร มา จ้าเลย อืม เราไม่ต้องกินข้าวแดง อืมหืม กินโปรล้วนๆ ไข่ดาว เพราะเราไม่มีข้าวจะกินไง เราต้องกินแต่โปร ผัก เหี่ยว อร่อย มะเขือนี่นะครับกินกับผัดกะเพรานี่สุดยอดเลย ว้าว อร่อย อืม เข้ากันนะ เชื่อลองดู มะเขือ กินกับข้าวเนื้อผัดกะเพรา อืม ใบเลือด แล้วก็อันนี้ เหี่ยวละ ห่อเลย ไม่สด อืม หยาบ ผักชี ผักชีหมดอายุ แดดมันสูน เมื่อวานไม่ได้ แช่ตู้เย็นไว้ ไฟเบอร์ทั้งนั้นเลย โหระพา ขึ้นฉ่าย กระรอก อืม มันไม่กรอบ เพราะมันไม่สดเลยไม่กรอบ อืม ผักชีที่เสียชีวิตแล้ว มันจะมีลักษณะแบบนี้ ผักสะระแหน่เสียชีวิตแล้ว พริก ว้าว ผักขึ้นฉ่ายไม่ได้นอน มันจะเป็นลักษณะนี้ นอนไม่อิ่ม อืม ใบเลือด ผักอะไรนะ โหระพา ว้าว ต้นหอมที่ไม่ใช่หอม ว้าว อืม กินหมดเลยอ่ะ มา ไข่ดาว โปรตีน กับไฟเบอร์ ว้าว เข้ากันเสย ไข่ดาวกับมะเขือบอก ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเนี่ย พี่น้องเลย มันเลยกินแบบสบายใจแบบ อร่อย กินแบบไม่ต้องกลัวสารตกค้าง เพราะเป็นผักปลอดสารพิษ ที่แม่แม่ค้ำ เพิ่นปลูกไว้ในวัด ไม่ต้องไปซื้อ ผักที่เสี่ยงต่อ มีสารพิษสะสม ว้าว นี่ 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 ดู อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตานะ เออ ว้าว ขนลุกเลย อร่อย ถามว่าเผ็ดไหม ลองดู ลองไปทำดู อ่ะ เกลี้ยงจะหนัก ปิดท้ายด้วยของหวาน เดี๋ยวไปเอาของหวานก่อน รอแป๊บ นี่ของหวานของเรา พี่น้องของหวาน ปิดท้ายด้วยของหวาน ของหวานของเรา นมใครไม่รู้แช่ไว้ในตู้เย็น เอามากินเซยแล้ว เราแช่ไว้คืนแล้ว มาพี่น้องปิดท้ายด้วยของหวาน on the rocks ว้าว เป็นน้ำแข็งด้วย ไม่ต้องจิตไม่ต้องซื้อน้ำแข็งนะ ที่แรกเราไปซื้อกาแฟกินตอน สี่ทุ่ม แต่ก็ ไม่ไปซื้อดีกว่า กลัวจะนอนไม่หลับ นี่ของหวาน on the rocks อืม ว้าว เย็นฉ่ำ ว้าว นมใครไม่รู้แช่ไว้ แต่เราเอามากิน ไม่เป็นไร เพราะเราแช่ไว้ตื่มแล้ว On the rock มาพี่น้องมากินของหวานนำกัน ว้าว อืม สูตรลดพุง นี่เห็นไหมพุงใหญ่ เราก็ต้องลด ได้เราออกกำลังกายมาหลายวันแล้วเนี่ย เป็นเดือน พุงมันก็จะใหญ่อย่างนี้แหละ กินบ่อยไม่ดี On the rocks ทีนี้เราจะกินต่อน นี่ เคยกินหวานเย็นสมัยโบราณไหม ว้าว นมเกล็ดน้ำแข็ง ห้องก็จะรกๆมาสักหน่อย ปีหนึ่งทำความสะอาดทีหนึ่ง มดมันขึ้นเลย ขออภัยในความรวด เกลี้ยงตับของหวาน กินไปแล้ว สุดอูมามิ บาย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หน่อยเด้อ พี่น้องป้องไปผมจะเอาไปล้าง พรุ่งนี้เช้า บาย